ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเดียสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับ ก็สวัสดี ไปทางเพจ Facebook ด้วยนะครับแล้วก็ทาง YouTube เนาะ นะครับก็ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาลอง ใส่วิน หน้า4นะครับแล้วก็หลังเดิมเดี๋ยวพาไปดูวินนะครับ จะลองไถนาดูนะครับ วินหน้า4 4.8นะครับผมใส่ร่อง4นิ้ว แล้วก็ตัวนี้ ร่องเดิมนะครับใส่ร่องเดิม จะใส่เกียร์2ไถนะครับมาดูเดี๋ยวว่ามันจะเป็นยังไงนะครับมันจะใส่เกียร์2ไถได้ไหมนะครับ นี่ครับก็ด้วยผาน3นะครับ โอ้ฝนมาอีกแล้ว นี่ฝนตกก็ดำนายังไม่เสร็จสักทีนะครับดำได้วันละนิดวันละหน่อยเองนะครับ <laughs> ก็วันต่อไปอย่ามาดำตรงนี้ครับเลยมาไถไว้นะครับนี่ จะดำไปทีละ หน่อยนึงนะครับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเสร็จนะครับแบบไม่รีบเนาะ แบบไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยว ไปกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งเบาๆเนาะแบบว่าไปเรื่อยๆนะครับ เอาเท่านี้ สายพานผมไม่ได้ตึงนะครับผมปล่อยไว้เฉยๆให้มันกดเฉยๆนะครับ เดี๋ยวลองดู โอ้มือเดียวไม่ถนัด นี่ครับ ไปได้อยู่ครับเกียร์2ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ฟังเสียงเครื่องก็ออกจะหนักๆหน่อยอยู่แต่ว่าก็ไปได้นะครับไปได้ ก็เครื่องเล็กด้วยเนาะแค่10แรงเองนะครับ ตรงนี้แหละที่ผมทำคว่ำนะครับขับมือเดียวนะครับ <laughs> นี่ครับขับมือเดียวนะครับนี่ ก็ไถไปเรื่อยๆก็ได้อยู่นะ แบบเครื่องเร่งไม่แรงไม่แรงเนาะแต่ว่ารถก็ ความเร็วใช้ได้นะครับ ตรงนี้ดินเหนียวนี่เห็นไหมครับดินเหนียว ดินเหนียวโดนน้ำมันจะลื่นนะ ขับมือเดียวนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ขับมือเดียวก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าเป็นผาน2ก็จะสบายๆเลยเนาะ ถ้าเป็นผาน2แล้วก็วินหน้า4นิ้วนะครับ หน้า4นิ้วกับ ผาน3เฮ้ยผาน2นะครับ หน้า4หลังเดิมนะครับกับผาน2นี่ น่าจะพอดีนะครับกับเครื่อง RT100 เนาะ สายพานผมไม่ได้ตึงนะครับ <laughs> แต่ถ้าเครื่องใหญ่ๆนะครับอย่างเช่น155อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ วินหน้า4หลังเดิมนี่ก็จะเสียงจะนิ่มๆไปสบายเลยนะครับ ได้ถึงวิน5นิ้วเลยนะครับเกียร์2ใส่เกียร์2ไถนาได้นะครับ วินหลังเดิมนะครับถ้าเป็น155นะ แต่ว่าถ้าเป็น RT100 แบบนี้ก็ ใส่ ผาน2ได้อยู่นะครับ วินหน้า4วินหน้า4แล้วก็ หลังเดิมนี่ ผาน2นี่จะไปแบบสบายๆเลยนะครับแต่ตัวนี้เป็นผาน3เนาะ เจอดินเหนียวอีกแล้วครับนี่ดินเหนียว จะจมครับจะจม <laughs> ถึงดินเหนียวทีไรจะจมทุกทีเลยครับ โอเค ครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิน เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ วินหน้า4หลังเดิมนะครับ แต่ใส่ร่องนี้ก็ได้อยู่นะหลัง 5.5 ก็ได้อยู่ไปอยู่นะครับแต่ว่า ควรออกนะครับเพราะว่ามันหนักเครื่องนะครับ แต่ว่าถ้าหลังเดิมๆนี่ก็จะไปประมาณนี้แหละ นะครับสำหรับว่าที่100นะ แต่ถ้าเป็น155อะไรพวกนั้นหรือ120ขึ้นไปเนี่ยก็ จะไปแบบนิ่มๆสบายเลยนะครับ แต่ตัวนี้พอดีมันเป็น RT 100เนาะแค่10แรงเองนะครับ ก็ไปได้ประมาณนี้ ให้ดูรอยไถ นี่ครับ รอยไถ ก็ไถมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มาไถโกบีนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวอีกสักรอบเนาะ อีกสักรอบ นะครับเดี๋ยวลองเกียร์หนึ่งให้ดู ว่ามันจะเป็นยังไงมันจะช้าขนาดไหนนะครับเกียร์หนึ่ง <laughs> นี่ครับเกียร์หนึ่ง โอ้ <laughs> อันนี้คือเกียร์หนึ่งนะครับ เต่ายังเดินทันนะครับนี่ <laughs> ยิ่งกว่าสโลว์อีกเนาะ <laughs> เร่งเครื่องเบาๆก็ไถนาได้เห็นไหมครับ แทบไม่ต้องเร่งเนาะ <laughs> นี่ครับถ้าวินหน้า4เกียร์หนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ อาจจะไปช้าๆเอาลองปล่อยมือดู นี่ครับสำหรับวินหน้า4นะครับ เกียร์หนึ่งนี่ใช้ไม่ได้ สำหรับผมนะ ใช้ไม่ได้คือมันช้าเกินนะครับ <laughs> แต่สำหรับใครที่ไปเรื่อยๆเนาะแบบไถนาแบบไปเรื่อยๆนี่โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวลองเร่งเครื่องแรงๆกว่านี้ โอ้ ยาก นี่คือเกียร์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมไถเกียร์หนึ่งจนถึง ฝั่งนู้นเลยเนาะ เดี๋ยวให้ดูสองแบบเลยทั้งเกียร์หนึ่งเกียร์สองนะครับ เกียร์สามไถได้อยู่นะครับแต่ว่ามัน หนักเครื่องนะครับ เอา กล้องหันเอง <laughs> นี่ครับ อันนี้คือเกียร์หนึ่ง <laughs> สำหรับ คนที่ไม่ชอบไปเร็วนะครับก็ตอบโจทย์เลยนะครับ แบบไปเรื่อยๆเนาะ เกียร์หนึ่งเนี่ยไม่หนักเครื่องดูครับไม่มีควันไม่มีอะไรเลย เสียงเครื่องนี่แทบเหมือนไม่ได้ทำอะไรนะครับเหมือนติดเครื่องเล่นเฉยๆเลยนะครับเสียงเครื่อง <laughs> เอ้าแต่กำเดียวเฉยเลย <laughs> เดี๋ยวเจอดินเหนียว มาดูครับเกียร์หนึ่งเจอดินเหนียว เริ่มล้อเริ่มจมแล้วล้อเริ่มจมแล้วเฮ้ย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  เฮ้ย เดี๋ยวขึ้นไม่ได้อีก <laughs> ผ่านไปได้ครับ ฝนก็ตกครับนี่ตกมา2 วันแล้ว โอเค ครับก็ เกียร์หนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับนี่ นะครับก็ ตรงนี้เป็นดินเหนียวเห็นไหมครับนี่มันจะจมนะครับแต่ตรงไหนที่เป็นดินทรายมันจะจมยากเนาะแต่ว่าถ้าจมนี่เอาขึ้นยากกว่าดินเหนียวอีกนะครับถ้าดินทรายนะ แต่ว่าดินเหนียวนี่จมเหนียวขึ้นง่ายกว่าเท่าที่ผมสังเกตดูนะผมเคยทำติดลมหลายครั้งอยู่ แต่ดินทรายนี่ถ้าจมนี่มันดูดเลยนะครับ แบบขึ้นยากมากนะครับ แต่ดินเหนียวนี่มันไม่ดูดนะครับเอาไม้มายัด มันก็ขึ้นได้นะครับ นี่ครับก็มีคอมเมนต์หนึ่งขอมานะครับ ก็เขาบอกว่า ให้ลองกับวิน ใส่วินหน้า 3.5 แล้วก็หลังเดิมนะครับว่าแล้วก็ ลองไถเกียร์2ดูว่ามันจะไถได้ไหมนะครับ ก็พอดีผมไม่มีวิน 3.5 นะผมมีแต่4นิ้วนะครับผมเลยใส่4นิ้วไปเลยนะครับ ก็สรุปว่าไถได้สบายนะครับ ก็ผมใช้แต่เกียร์2นะครับทั้งวันเลยนะครับ ก็ไถได้สบายนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ก็สรุปเลย คือใช้ได้นะครับสำหรับเครื่อง100นะครับแต่ถ้าเครื่องเกิน100ขึ้นไปไม่ต้องพูดถึงนะครับมันได้เนี่ยไอ้ดีเลยนะครับแจ๋วเลย นะครับแต่ว่าถ้าเครื่อง ต่ำกว่า100ลงไป90หรือ8แรงนี่ก็จะออกหนักๆเครื่องหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิน100ขึ้นไปนี่ก็โอเคนะครับ สำหรับวินหน้า4หลังเดิมนะครับไถเกียร์2นะครับไถได้สบายสำหรับRT 100นะครับไถได้สบายเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นผาน2นี่จะไปนิ่มๆเลยนะครับใส่ได้ถึง5นิ้วเลยนะครับ RT 100นี่ ใส่วินหน้าถึง5นิ้วแล้วก็หลังเดิมใส่เกียร์2ไถได้เลยนะครับผมเคยแล้วนะครับตั้งแต่ สมัย ใช้2ผานนะครับ แต่ตัวนี้มาเป็น3ผานนะครับวินหน้า4หลังเดิมนี่ก็โอเคนะครับ ไปได้ไถได้ลึกอยู่นี่ครับนี่ ก็ลองให้ฟรีนะครับก็ไม่ดับนะเครื่องไม่ดับนะครับส่วนใหญ่จะฟรีอยู่ตะกุยดินอยู่นะครับ ก็สรุปว่ากำลังเครื่องมันพอได้อยู่นะครับก็สรุปในคลิปนี้ มาตอบคอมเมนต์นะครับตอบคอมเมนต์หนึ่งขอมานานแล้วล่ะผม ไม่ได้ทำมีโอกาสได้ทำสักทีเนาะก็มีหลายอย่างอยู่เขาขอมานะครับผมยังไม่ได้ทำเลยนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ